สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวนะครับอยู่คอกงัวพี่เต็มครับสวัสดีครับพี่เต็มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แบ่งปันสามโคมกับหนึ่งแม่ทองเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
นะครับมีแม่ลูกลูกผูแม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ทองครับพี่น้องเป็นแองกัสนะครับอยู่บ้านยางเครือพัฒนาครับตำบลหน้าประแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอยู่กับพี่เต็มคือเก่านะครับแบ่งปันทั้งหมดอ่าสี่ชุดครับมือนี้นะครับแม่ลูกหนึ่งโคมเอ้แม่ลูกสามโคมแล้วก็แม่ทองหนึ่งตัวครับราคากับส่งฟรีร้อยโลทุกตัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเบิงแม่ลูกอ้วนๆกันครับพี่น้องนะครับนี่โคมตอนนะพี่น้องนี่แม่แบบอ้วนลูกแบบงามครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผูครับพี่น้องแม่อ้วนตันๆนะครับลูกก็งามนะครับโคมนี่เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นแปดพันค่ะ
อ่ะสามหมื่นแปดครับพี่น้องนะครับสามหมื่นแปดครับงัวพอดีเลี้ยงครับแม่มันสูงอะไรครับพี่
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามแปดบวกลบครับพี่น้องตันอ้วนนะครับสมแล้วมันวะครับพี่
ค่ะ
สมแล้วนะครับสมได้จักมือนะครับประมาณ
สองอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ
สองอาทิตย์สมโตนบ่
ผสมโตค่ะ
อ่ะนะครับพี่น้องนี่สามหมื่นแปดครับลูกเพศผู้ครับลูกก็อยู่ประมาณไว้ประมาณสี่เดือนได้บ่พี่เนาะนี่ครับอู้แม่อ้วนแห้งสามหมื่นแปดต่อรองได้เป็นงัวลูกสองยืนนะครับคลิปหูดำครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับแม่เพิ่นนะครับนี่เล็บนะครับอ่ะจะมีเล็บหลังเงานิดนึงนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้เป็นนิดเดียวนะครับนุ่มสีเต่าลูกเพิ่นนะครับนี่ลูกไว้สี่เดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะการถกกระท้อนประกันจากมือครับสิบห้ามือ
สิบห้ามื้อค่ะ
เป็นโคมแรกนะครับอ่ะอ้วนๆนะพี่น้องนะครับเพจดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับส่งฟรีร้อยโลเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ป้าบ่อ้วนครับเลยพี่ตันเนาะ
ตันค่ะ <chuckles>
ตันแห้งเลยพี่น้องนี่คือลูกยังกินนมอยู่แม่นบ่พี่
กินนมค่ะ
ป้าโถมาอ้วนนะพี่น้องสมบูรณ์ดีครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นสูงร้อยสามแปดปกลบครับเป็นงัวลูกสองยืนลูกเพศผู้ครับแม่กระสมเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมักถือใจกระโทรมาเลยนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นโคมแหลกสามแปดห้องนะครับต่อรองได้อ่ะนี่ครับพี่น้องเอาส่งฟรีร้อยโลเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องง่วงก็อยากกินหญ้าได้ครับอ่ะเบิ่งก่อนนี่ครับหน้าตาน้องมันครับคลิปหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับตันดีนะครับเป็นงัวที่จอยยากพี่น้องแบบ <laughs> สามหมื่นแปดสูงร้อยสามแปดนะครับพี่น้องลูกผูครับเป็นงัวลูกสองผสมแล้วสมโตบรามันอันนี้ก็ลูกเพิ่นนะครับลูกเพิ่นนี่ครับเอามาถึงใจกระโทรมา บรรยากาศเศร้าๆกินข้าวเศร้ารอพี่เต็ม
กินแล้วค่ะ
กินแล้วอ่ะโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะนี่ลูกชายเพิ่นครับ ลูกเพศผู้แม่สมแล้วเอาไปรุ่นเอาสื่อสองในสามครับห้องสามสิบแปดมือนี่นะครับ ต่อรองไหนต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่สองเลยครับพี่เต็มครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องลูกงามแม่ตัวใหญ่ครับโคมนี่เปิดจากบาทครับพี่เต็ม
สี่หมื่นสองพันค่ะ
สี่หมื่นสองพันครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกแดงๆหนาๆครับแม่สูงอะไรครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องเป็นงัวลูกสองยืนเนาะพี่เนาะ สี่หมื่นสองพี่น้อง ลูกแบบงามนะครับลูกแดงๆหนาๆครับพี่น้องลูกสาว นี่ครับหน้าโหนกงามขีบหูดำจมูกดำนะครับ ไว้จักเดือนครับพี่สามเดือนกว่าป่ะ
สามเดือนกว่า
อ่าแม่ผสมหรือเป็นบ่
ค่ะ ผสมวันที่สิบค่ะ
ผสมวันที่สิบที่ผ่านมานะครับผสมปลามันคอกงัวพี่เต็มเองครับพอพันนะครับสี่หมื่นสองพันนะครับส่งฟรี ร้อยโลเด้อพี่น้องนะครับขาทุกขาถอนประกันให้สิบห้ามือครับเป็นงัวพอดีเลี้ยงครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับลูกแดงๆงามๆนะครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับสนใจกระทั่วมากครับน้องเพิ่นอยากไปกินหญ้าแล้วครับก็มูแล้วพี่น้องนะครับนี่เด้อ นี่ลูกเพิ่นครับโอ้ยดังคอพี่น้องย่นๆนะครับ สี่หมื่นสองเนาะพี่เต็ม
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้ครับแม่เพิ่นครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แบงคลิปหูดำครับ ลูกเพิ่นกะนี่ครับแดงๆจังสี่เป็นงัวลูกสองยืนผสมได้สามมือ อ่ะควันเจ้าจมูกนะครับเล็บกระเทาปกติครับ ถกถอนประกันให้สิบห้ามือเพิ่นหาวแล้วพี่เต็ม เมื่อคืนบ่นอนเพิ่น กินเฟืองอีกเบิดคืนมันจักบ่นอน ส่วนมากยามคืนมันกินเฟืองพี่น้องยามมาเช้านอนอาบแดด อ่ะนมสีเต้าครับน้ำล้างล่าไปหอดนมครับพี่น้อง การจ่ายลูกสุดยอดครับ เพิ่นสมหลอดหรือสมโตมาพี่คืองามแท้
สมโตค่ะ
โอ้สุดยอดพี่น้องการจ่ายลูกอ่ะไปหาหมูแหละอ่ะเบิ่งแม่มันครับ อ่าเพศดำครับพ่วงหางดำครับนมสีเต้าครับพี่น้อง อ่ะเพิ่นอาจจะย่านกล่องผมจังหน่อยจับไปหน่อยนึงพี่ อ่ะเบิ่งฟังซ้ายเพิ่น นี่ครับ สี่สองครับพี่น้องห้อง ต่อรองได้นะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
อ่ะเล็บกระเทาปกติครับนุ่มสีเต่าน้ำนุ่มดีนะครับ การจ่ายลูกสุดยอดครับแดงๆนะครับลูกเพศเมียไว้สามเดือนกว่า สี่หมื่นสองพันครับพี่น้องนะครับเป็นโคมสองครับแม่ลูกลูกแม่ครับมาถึกใจโทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ ราคาส่งฟรีร้อยโลครับ แม่สมเรียบร้อยเลยครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับลูกแดงๆอ้วนๆสี่นะครับ เอาขาทุกขาทอนประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับโคมที่สอง ลูกตัวแม่นะครับแดงๆแม่ก็สมแล้วเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกของเชือกแม่ระบาดเนี่ยปะต่อไปครับไปเบิงโคมที่สามเลยครับพี่เต็มมันนี้ครับ โคมที่สามครับพี่น้องเป็นงัวสีเทานะครับอ่าเป็นงัวแม่ลูกลูกผูครับพี่น้องเปิดตึกคือครับเปิดจักบาทครับพี่เต็ม
สองหมื่นหนึ่งพันค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องแม่ลูกลูกผูนะครับเอาสองหมื่นหนึ่งพันราคาห้อง นะครับต่อรองไหนนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะนะครับนี่เด้อพี่น้องลูกตันดีนะครับลูกเพิ่น ไว้สองเดือนนะครับประมาณนี้ นี่ครับแม่มันสูงอะไรครับพี่
สูงร้อยสามสิบสามค่ะ
ร้อยสามสามครับเป็นงัวลูกใดครับ
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกที่สองยืน สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง เอา ลูกเพศผู้ครับไว้สองเดือนกว่าครับแม่เพิ่นจมูกบัวฉีกเอาแม่จมูกเป็นเขาน้อยนึงครับใบหูบัวฉีกนะครับ สีออกเท่าๆลูกมันออกสีจำปาครับ อ่ะเพศแม่เพิ่นสีดำแดงครับพ่วงหางดำ ขาถูกขาทอนประกันให้เนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
หัวสองตัวครับพี่น้องถือตัวละหมื่น นะครับถือตัวละหมื่นเอานี่ ลูกเพิ่นกระตันดีนะครับพี่น้องลูก งัวเทิกนี่ใหญ่เร็วเด้ สองหมื่นหนึ่งพันแม่ลูกลูกผู้ เบิ่งฟังนี่ของแม่เพิ่นครับสูงร้อยสามสามนะครับแม่เพิ่น
ค่ะ
แม่เพิ่นก็ยังไม่ได้ผสมเนาะพี่เนาะ
ยังค่ะ
ลูกยังหน่อยครับก็อีกบ่โดนแล้วละงัว ไทยกลางเฮาสมเร็วนะครับน้ำนมดีพร้อม อ่ะนมสีเต่าครับน้ำนมดีดีพี่น้อง ห้องเสเอ็ดนะครับเสาเอ็ด สองหมื่นหนึ่งพัน ส่งฟรีร้อยโลครับ ลูกเพิ่นครับใบสองเดือนนิดๆเป็นบรามันลูกผสมครับเอาไปคุ้นพี่น้อง เอาเป็นโคมที่สามมักถึกใจกระโทษมากครับราคาบ่แพงงัวสองตัวสองชีวิตครับห้องเสาเอ็ด มากินหญ้าดีแต่ละพี่ โอ้โหด เอา โคมสามต่อไปมีมั่วทองอีกหนึ่งตัวมาครับเศร้าเลนมาบัดนี้
ค่ะ
แองกัด
แองกัสค่ะ
แองกัดปะต่อไปเบิ่งแองกัดครับบัดนี้ ต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับมาเบิ่งงัวทองครับเป็นแองกัดนะครับสาวทองแรก ทองจังเดือนครับพี่เต็ม
หกเดือนกว่าละค่ะ
หกเดือนกว่าเปิดจักบาทครับ
สองหมื่นหกพันค่ะ
สองหมื่นหกพันครับพี่น้องผู้ใดหางัวแองกัด ทองหกเดือนเรื่องกินเป็นไงพี่สุดยอด
เก่งค่ะ
เก่งไร ว่ามันงัวกระโดนพี่น้องเล่มยาเนี่ยอู้โหดไร นะครับลุ้นพร้อมเนาะ หัวลุ้นครับผมมีเขามีเอานอกขึ้นหน่อยนึงนะครับ
ค่ะนี่ล่ะ นี่เอาเนาะน้อยหนึ่ง
สาวทองแรกสมตัวมากครับพี่
ผสมบามันค่ะ
บามันมาหกเดือนเนาะ
ค่ะ
ตรวจท้องเนาะประกันท้องมาพี่
ประกันท้องค่ะ
ประกันท้องครับพี่น้องสองหมื่นหกพันครับราคาห้อง ผู้ใดนะครับหางัวสายนี้ครับแองกัด นะครับสีมุมมักตาลดำแดงอยู่ นะครับใบหูวฉีกโบแวงครับจมูกวฉีกโบแวงครับสาวทองแหลก นะครับประกันท้องหกเดือน นะครับสูงอะไรครับพี่ครับ
สูงร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบบวกแล้วเนาะ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนะครับร้อยสามสองมี อ่าเพจดำครับนมสีเต่าพ่วงหางดำ เพิ่นยันกล่องผมครับพี่น้องหัวหูอีดอก ยับได้ใบได้ครับเรื่องกินนี่มันหัวกระโดน กินโผดเถอะพี่น้อง <laughs> กินเก่งกันนี่มาตัวนี้ เอาเอาไปเลี้ยงเด่นพี่น้องท้องเสียออกละหกเดือน สูงร้อยสามสิบบวกครับ สาวทองแรก อ่ะมาเกิดใจกระโทษมากนะครับเป็นสีม่วงหมกตันแองกัดสม ปลามันประกันทองนะครับ ขาถูกกระท้อนพี่ประกันให้เนาะ
ค่ะ ประกันคือเก่าค่ะ
อ่ะประกัน สองหกพี่น้องสองหก อยากไปกินหญ้าแต่เร็วเนี่ย <laughs> ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้นะครับทองกับประกันนานเห็นบ่ บอกแล้วว่ากินเก่ง เอาสองหมื่นหกพันปล่อยไปเลยครับพี่อ่ะมาถึงใจตัวไหนโทรหาพี่เต็มได้ครับพี่กัดบ้าน อ่าย่างเครือพัฒนาครับตำบลนาพระแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับโคมแหลกกับห้องสามเก่าพี่น้องในโคมนี่อ่ะเฟซบุ๊กเอียงครับพี่
สุจิตา อุทาค่ะ
อ่ะเฟซบุ๊กได้พี่จ้าขึ้นให้ครับอ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรแล้วเนาะพี่เต็มเนาะ
ค่ะ
อ่ะผู้พี่น้องกินหญ้าเอา อย่าบอกว่าพี่จ้าตัว ง่ายต้นในมือรักขอิ่มนะพี่ <laughs> เล่มหญ้ามันงอกกระโดนไปเนาะ โอ้กินหญ้าจริงก็ เลี้ยงง่ายนะพี่สิเนาะ เครื่องตัดหญ้ามาปัน โอ้ยมากินเก่งเถอะนะเอาสองหกทองหกเดือนอ่ะมือนี้ครับครบแล้วสี่ชุดครับโทรสนใจจะโทรหาพี่เต็มได้นะครับสำหรับเสาร์นี้พี่เจ้าทุ่มราชกับพี่เต็มครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ